เอาเลยกระโดดกระโดดท้าป้าเลย โอ้ย พี่ออหลบนะเขาเล่นแรงกันนะ เจ็บตัวนะคุณ ไป เราอะจัดการให้น้องเลย
เอ
<laughs> ไปเลยกายกล้าลุยป้า
เอ๊
เหนื่อย
แต่อันนี้ก็ไม่ไหวแล้ว จากการให้
เอากล้าไม่ไหวแล้ว เอ้ย
เ
เลย
อ๊
การระวังหัวลูก
จัดการให้
เออจัดการให้เลย
ให้เหรอ
เดี๋ยวหนีดิ อุ้ย การลุย
เอ๊ะ
เอานี้อะไร เอาอ้วน เอ้ย
เร็วกล้า
ตันเมกาเหรอ กัปตันเมกาเหรอ ฮ่าฮ่า ฮ่า
หนีหนี